มีพี่น้อง FC หลายคนที่ ถามหาจักรพงศ์นะครับว่าหายไปไหนไม่เห็นออกคลิปเลย ตอนนี้วันนี้ออกคลิปแล้วครับ นกก็ยังมีเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอยู่ที่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ ก็จักรพงศ์ยังอยู่นะครับ ที่หายไปไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่ ทุ่งนาทำนา ทำ ไร่ข้าวโพดนะครับ ก็ นกก็เลี้ยงเหมือนเดิม มีเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องท่านไหน คิดถึงจักรพงศ์นะครับ มีพี่น้อง FC หลายคนที่ ถามหาจักรพงศ์นะครับว่าหายไปไหนไม่เห็นออกคลิปเลย ตอนนี้วันนี้ออกคลิปแล้วครับ นกก็ยังมีเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะครับ อาจจะ พี่น้อง FC จะทักมาทาง ไลน์ทาง Messenger นะครับ คือ inbox มาคุยกันนะครับ ว่าอยากได้นกแบบไหนอยากได้อะไรนะครับ ถามราคากัน สอบถามประวัตินกนะครับ ว่า อยากได้นกแบบไหน อยากได้ยังไงนะครับ มันถึงจะเข้าใจกัน ถ้า ให้จักรพงศ์จัดให้ก็ไม่ผิดหวังแล้วครับ ถ้าขอแต่ส่งเสียงมาชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ ก็นกแบบไหนนกต่อหรือนกฝึกต่อหรือนกใหม่นกเก่าได้นะครับ ก็ มีให้เลือกหลายชนิดนะครับนี่ครับในกระท่อม นี่ครับก็ยัง จวดอยู่ครับ ครับ เจ้ากวักทรัพย์นะครับ จวดอยู่นั่นครับ โน่นตัวนั้นคือเจ้าผีสิงนะครับ ยังคูสนั่นหวั่นไหวนะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ มีหลาย ชนิดนะครับ นก1กุก2กุก3กุกก็มีนะครับ3กุกนี่เป็นนก ลูกนกนะครับ ที่ผมเพาะเองนะครับ ผมทดลองเพาะดูว่า จาก8 7กุกนะครับ7กุก เอามาผสมกับ2กุกนะครับ เหลืออยู่3ผมก็ ว่าโอ้โหทำไมมันลดเยอะขนาดนั้น ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่ที่ทุ่งนาจักรพงศ์นะครับ ตอนนี้แล้งนะครับแล้งไม่ถึงกับแล้งแห้งนะครับ แล้งเปียกเพราะว่า น้ำฝนมาก็ไม่พอไม่เพียงพอนะครับ นี่ มีกระท่อมด้วยนะครับ กระท่อมของพี่ <laughs> กระท่อมของพี่ นะครับปลูกไว้2ต้นนะครับไว้เพื่อเป็นยานะครับ ก็ พี่น้อง ท่านไหนนี่ครับ ดูนะครับว่านี่ตัวที่ว่านะครับ ลูกนกนะครับที่เพาะได้นะครับจาก2กุกกับ7กุกนะครับ จะเหลือ3กุกนะครับได้ยินแล้วครับ แต่ยังไม่คูนะครับ แล้วอีกตัว อยู่ไหนเนาะ อีกตัวนี้เป็นนก คูอ่างนะครับพ่อแม่คูอ่าง เป็นพ่อแม่คูอ่างแล้วก็ผม เป็นสายต่อดินนะครับ คูอ่างนี่ครับ ผมก็เลย มัดขานะครับเชือกผูกขาไว้นะครับ ว่าจะ ทำเป็นนกต่อดินแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมไม่ได้จับได้รูปได้คลำมันก็เลยจะกลัวผมหน่อยนะครับเป็นนกเพาะเองนะครับนกเพาะเองตัวนี้ครับ ก็ มีมากมายหลายอย่างนะครับ กวักทรัพย์ก็ยังมีนะครับกวักทรัพย์1กุก2กุก3กุกก็มีนะครับ หลิ่วตันพี่น้องท่านไหนอยากได้หรือจะเป็นนกต่อ1กุกนกต่อ2กุกนะครับ อันนี้ครับ คู่นี้ ก็ เพาะ ย้ายกรงใหม่นะครับคงจะ รู้สึกว่าจะ กลัวอยู่กลัวกรงใหม่นะครับ ตัวกรงนี้ผมเอา ออกนะครับมันไม่ได้ลูกนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ นกผมเอามาซุ่มไว้นี่แต่เมื่อเช้านี้ครับขันดีครับเนี่ย ใต้กอไผ่นะครับ ขันดีอยู่ครับ ตอนนี้ก็ เจ้า เนี่ย1กุกหัวปักธรณีนะครับ อันนี้ สวยนะครับ ถ่ายขนผัดขนพึ่งเสร็จนะครับเห็นไหมขนเต็มเลยนะครับ ก็ คงจะจวดต่อไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเศร้าเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดยังเดี๋ยวแน่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคุณภาพนะครับ คุณภาพของเรา ใส่ใจนะครับ ใส่ใจทำให้ นกตัวรักของเรานะครับใส่ใจแล้วก็ เน้น ใน ตัวยานะครับตัวยาสมุนไพรนะครับ สำหรับผักเสี้ยนผีตอนนี้ก็เริ่มจะมีแล้วนะครับผักเสี้ยนผีนี่ครับ ผักเสี้ยนผีเนี่ย เริ่มจะมีแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวนะครับใครสนใจอยากจะได้ผักเสี้ยนผีนะครับ ก็ สั่งจองได้เลยนะครับโอนสั่งจองได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเพจหรือ ใน TikTok นะครับในเพจใน TikTok ใน YouTube นะใคร อยากได้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเพื่อขับถ่าย แต่ละปีของนกเรานะครับขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายเป็นสมุนไพรทำให้นกเราไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ คนก็ยังเอาไปประกอบยาเลยครับ สำหรับนกก็เหมือนกันนะครับนกก็เหมือนกัน เวลาเราเดินไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามข้างทงข้างทางนะครับนกเขาชวานกเขาใหญ่นกเขาไฟ ลงกินนะครับลงกิน จะลงกินเวลาเราไปนี่โอ้โหบางทีตกใจเลยบินขึ้นนะครับบินขึ้นข้างทาง เราก็ ไม่ได้ตั้งหลักนะ ไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้ตั้งฐาน ก็พอไปใกล้ๆบุ้มขึ้นมาเลยโอ้โหตกใจเลยครับ บางครั้งก็ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านไหน ยังไม่กดติดตามกด Subscribe แฟนเพจ Facebook จักรพงศ์ Channel นกเขาใหญ่ V2 หรือ YouTube TikTok จักรพงศ์ จักรพงศ์รักนกเขา พะเนียด จักรพงศ์ และนกเขาใหญ่มงคลนะครับก็ติดตามได้เลยนะครับหลายเพจนะครับ3เพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับแต่เต็มแล้วพี่น้องท่านไหนยังไม่ได้เป็นเพื่อนก็ กดติดตามเป็นเพื่อนได้นะครับจักรพงศ์วงศาธนทรัพย์นะครับ จะได้คุยกันแบบ ตัวต่อตัวนะครับคุยกันว่าปรึกษาได้นะครับเรื่องนก ไม่สบายเรื่อง นกเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับคุยกันได้ไม่รู้มันเป็นแบบไหน โทรมาให้ดูได้ สำหรับพี่น้อง ที่ได้ดินดำไปนะครับได้ดินดำได้ ธัญพืชต่างๆไปนะครับถ้านกท่านคึกนะครับถ้านกท่าน กินแล้วกินดีหรือไม่ดี ยังไงก็แจ้งมาด้วยนะครับหรือว่าจะ ส่งคลิปทาง เฟซบุ๊กนะครับ inbox มานะครับ ทางไลน์ก็ส่งมาได้นะครับจักรพงศ์จะขอภาพนั้นขอวิดีโอนั้น รีวิวให้พี่น้อง FC ท่านอื่นได้ดูนะครับว่า จะกินหรือเปล่า ให้มันจริงนะครับว่า นะครับไม่ใช่ว่าโกหกกันคือถ้า กินก็ให้กินจริงๆนะครับว่า เขาจะ ได้เชื่อถือใน ทีมงาน ในความเป็นจักรพงศ์นะครับจักรพงศ์ไม่เคยโกหกใครครับ ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับถ้าท่านไหน กลัวนะครับก็ สอบถามเพื่อนๆดูว่า จักรพงศ์จะจริงใช่ไหนแค่ไหนนะครับเพราะว่า ไม่เคยจะ ไปทำร้ายจิตใจใครนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ YouTube ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานนะครับที่ให้ความเมตตานะครับจักรพงศ์ พี่น้องชาวกรุงเทพเหมือนกันนะครับไม่ภาคกลาง ก็สั่งบ่อยนะครับพวกข้าวขัด ดินดำ สมุนไพร ข้าวธัญพืชผสมสมุนไพรต่างๆนะครับก็ ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ให้ความเมตตานะครับ ต่อ จักรพงศ์และทีมงานนะครับตอนนี้ ธัญพืชข้าวขัดทำเสร็จแล้วครับดินดำกำลังตากนะครับทำเมื่อวานนี้ครับเนี่ย อันนี้ส่วนน้อยนะครับผมตากอันนี้ก่อนเพื่อจะบรรจุ ใส่ถุงเพื่อจัดส่งวันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือ ธัญพืชผสมสมุนไพรนะครับ อันนี้ข้าวขัดสมุนไพรนะครับข้าวขัดสมุนไพร ทำไปแล้วครับเนี่ยครับ ใส่กระสอบปุ๋ยไว้นู่นก็เยอะนะครับข้างในครับ ก็โอเคครับ อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้อง FC ผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุก็ กินข้าว กินยานะครับ อย่าไปต่อนกจนเพลินนะครับไปต่อนกจนเพลินไม่ได้เพราะว่าเรา อายุสูงนะครับอายุมากก็จะทำให้ โอ้โหไม่ได้นะครับจักรพงศ์นี่ ตอนแรกสมัยก่อนนะครับก็ กินข้าวสายนะครับ ไปลองดูนะครับกินข้าวสายที่นี่มีอาการมีอะไร เกิดขึ้น จะปวดหัวนะครับจะปวดหัวรู้สึกว่า ความดันนะครับความดันผมรู้ตัวดีว่ามันน่าจะใช่เพราะว่าถ้าเราอดอาหารเช้านะครับโอ้โหจะปวดหัวเลย นะครับ ปวดหัวถ้ารู้สึกว่าหิวให้กินเลย อย่าอดนานนะครับพี่น้อง ผู้สูงวัยนะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพ จักรพงศ์ก็รักษาสุขภาพตอนนี้กำลังรอฝนนะครับที่จะโปรยปลายลงมาใส่ข้าวไม่รู้จะเป็นยังไงครับปีนี้ข้าวก็งาม แต่น้ำไม่มีครับ ให้พี่น้องท่านไหน ที่มีฝนก็บอกให้มาทางจักรพงศ์ด้วยนะครับเพชรบูรณ์ครับ แรงอยู่ครับต้องการน้ำครับสวัสดีครับ